ครับ ขอสัมภาษณ์เอ่อคุณพี่พันธ์หน่อยนะครับว่าทำไมถึงเลือกใช้แทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ
จอห์นจอห์นเดียร์นี่ก็ที่ว่ามาตรฐานระดับโลกนะที่เขาใช้กันอยู่
ครับ
แล้วก็สมรรถภาพดีก็ที่ว่าอะไรน่าจะทนกว่า
ครับ เอ่อเห็นว่าได้ทำงานเกี่ยวกับชิ้นส่วนของจอห์นเดียร์ด้วยใช่ไหมครับพี่พันธ์ตัวนี้อ๋อมีมีความรู้ในด้านของตัวไหนครับ
ใช่ครับ อ่าเป็นหัวฉีด
เป็นเป็นหัวฉีดใช่ไหมครับอ๋อเป็นหัวฉีดจอห์นเดียร์ครับเอ่อมั่นใจว่าคุณภาพระดับโลกเนาะ
หัวฉีดหัวฉีดจอห์นเดียร์ ครับ
มีในเรื่องของความแรงความประหยัดน้ำมันตัวนี้มั่นใจไหมครับ
ก็ดูมาหลายๆค่ายที่ว่าน่าดีดีกว่าเพื่อนอยู่
ครับ
ครับผมมั่นใจอยู่
โอเคลูกค้าก็ได้ดูศึกษาข้อมูลนะครับจากทาง YouTube แล้วก็หลายๆส่วนนะครับก็ให้ความไว้วางใจแล้วก็มั่นใจสำหรับแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ของเราเนาะวันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณพี่สุพันธ์พลมาศนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับเลือกใช้แทรกเตอร์จอห์นเดียร์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ
Got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah.